ชัยนาทฝนตกอย่างหนัก มืดตึบมองไม่เห็นอะไรเลย โอ้โห โอ้โหฝนอะไรขนาดนี้ครับ รถก็ติดอีก
อืม เนี่ย มันมีรถกระบะขวางทางอยู่ตรงเนี้ย
อืมใส่จะลื่น
น่ะเห็นปะ เนี่ย
อืม ฝนตกหนักจัด
อยู่เลนเนี่ย
ใช่
ก็ไม่ใช่ว่ะมันรอจะเลี้ยวโอ้
แต่ว่ามัน ไม่ใช่
ดูรถคันนั้นอะ
อันนั้นมันจะแย่มาทางนี้ไม่ใช่หรอ
มันจอดเฉยๆน่ะเห็นไหมน่ะไอ้คันนู้นอะ
ลื่นขวางทางนะ
อ่า
ก็ขวางทางมันก็ไม่ได้ขวางไม่ได้อะไร
มันขวางไปเลนหนึ่งเลยนะเห็นไหม
ก็ใช่ไง
แสดงว่าลื่นมา
แต่ว่ามันไม่ได้ขวางมันไม่ได้อะไรแล้ว
มันไป ฟาดกันนะนะ
อ่า
ฟาดกับ barrier ข้างๆนะ
น่าจะ
แต่สรถติดเลยครับ
เบาเบารีบๆเนี่ย
นู่นครับเจอแล้วครับสาเหตุที่รถติด หนึ่งคันนู่นนะ
สงสัยลื่นนะนะเอาไปแก
ลื่น วีโก้ครับ
โอ้โหหน้าแหกหมดเลย
โอ้โหน่ายับไปเลยครับ
เอาไปดิ
นี่
โอ้ สงสัยสะบัดอะเนาะ
อืม
ปูนแตก
เอาไปแกไปแก
ไป ดูครับวีโก้ วีโก้ครับลงไปแล้ว
คนเป็นไรไหมเนี่ย คนเป็นไรไหม
โอ้